คนที่เกิดวันเสาร์วันอังคารวันพฤหัสบดี และวันอาทิตย์ คุณรู้สึกไหมว่าช่วงนี้เงินเริ่มขาดมือรายจ่ายมากกว่ารายรับทำงานหนักแต่ผลลัพธ์กลับนิ่งเงียบ ไม่มีอะไรคืบหน้าเหมือนมีบางอย่าง ขวางทาง อยู่ตลอด หากคุณกำลังรู้สึกแบบนี้อาจไม่ใช่แค่เรื่องของโชค แต่เป็นเพราะพระพิฆเนศกำลังส่งสัญญาณให้คุณกลับมาเชื่อมพลัง เพราะช่วงนี้ดวงการเงินของคุณกำลังจะเปิด พระพิฆเนศคือเทพแห่งปัญญาความสำเร็จและโชคลาภการเริ่มต้นใหม่ใดๆหากได้รับพรจากท่านจะเหมือนมีแสงนำทางที่พาให้ทุกอย่างราบรื่นและสำเร็จไว เคล็ดลับบูชา เรียกเงินเปิดทางโชค ให้บูชาพระพิฆเนศในช่วงเช้า เวลาที่ดีที่สุดคือ 6-8 นาฬิกา ตั้งจิตให้นิ่งแล้วสวดคาถา โอมสีคเนสายนมหา 9 จบ อธิษฐานขอเรื่อง โชคลาภเงินก้อนหรือการเริ่มต้นใหม่ให้สำเร็จ หลังจากนั้นภายใน 3-7 วัน คุณอาจจะเห็นสัญญาณบางอย่างมีโอกาสใหม่ เข้ามายอดขายที่ไม่เคยเข้ากลับมาปังแบบไม่คาดคิด เงินก้อนที่รอกลับถูกอนุมัติง่าย หรือแม้กระทั่งได้พบ ผู้ใหญ่ใจดี ที่ยื่นมือช่วยแบบไม่มีเหตุผล บางครั้งสิ่งที่เราต้องการไม่ใช่แค่ความพยายามแต่คือแรงส่งจากจักรวาล และพระพิฆเนศก็คือผู้เปิดทางให้คุณ